ขึ้นพื้
<laughs> คุณบูเป้สวัสดีครับ
นี่ค่ะ แหมสัปดาห์นี้นี่เราเจอกันแบบเต็มอิ่ม3
Good morning
วันเลยนะคะ
โอ้ยแต่คุณผู้ฟังคงยังไม่เบื่อเสียงเรานะฮะเพราะเสียงเราเพราะทั้งคู่ทีเดียว
ค่ะเราก็เฝ้าบอกตัวเองอย่างนั้นทุกวันเราไม่ชมตัวเองเราชมใครคะคุณภู
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทีนี้ คะ
คืออยากจะบอกว่าเอ้ยพอดีเลยฮะเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่าคือพอดีเราจะมาพูดกันเรื่องความคิดใช่ไหมฮะแล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณเป้ก็พูดถึงเรื่องว่าถ้าเกิดเราบอกตัวเองเนี่ยว่าเราเนี่ยเสียงดีแล้วเราโอเคเนี่ยความมั่นใจแล้วก็ความคิดบวกแบบเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตดีนะเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยถ้างั้นพอดีมันพอดีเลยนะคุณเป้
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
คือ
วันนี้เราคุยเรื่องอะไรคะ
ต้องบอกก่อนใช่ไหมฮะว่าวันนี้เนี่ยเราคุยเรื่องคิดอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับก็คือการเปลี่ยนความคิดจากความคิดลบๆหรือว่าความคิดร้ายๆที่ตัวเองเนี่ยคิดแล้วทำร้ายตัวเองเนี่ยนะฮะคิดแล้วทุกข์คิดแล้วล้มเหลวคิดแล้วเจ็บเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาคิดให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จได้ยังไงนะฮะคุณปูเป้
ค่ะค่ะ
นั้นผมต่อเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันแรกที่อยากจะแชร์เนี่ยอยากจะแบ่งปันเนี่ยเป็นงานวิจัยจากหน่วยซีลนะครับคือหน่วยซีลเนี่ยหลายคนคงรู้จักนะหน่วยซีลเนี่ยเป็นหน่วยที่เป็นหน่วยทหารนะครับของอเมริกาที่เขาเก่งมากๆเพราะว่าเขาสามารถที่จะไปได้ทั้ง Sea Air Land นะฮะคือใช้ได้ไปได้ทั้งทะเลได้ทั้ง ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้แล้วก็ใช้ ผู้เชี่ยวชาญบนบกก็ได้นะฮะเชี่ยวชาญในการรบบนบกด้วยทีนี้หน่วยซีลเนี่ยไม่ใช่จะจบมาง่ายๆนะครับคือยากมากๆตอนที่ฝึกเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะจบนะฮะเป็นจำนวนน้อยมากทีนี้หน่วยซีลเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการฝึกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Navy SEAL Method นะครับหน่วยซีลเขาจะใช้วิธีการฝึกที่เรียกว่า Self Talk คือเวลาที่คนที่เขาฝึกอยู่ทหารของเขาเนี่ยเขาจะฝึกทั้งหมด4อย่างแต่อย่างที่ผมอยากจะนำเสนอที่สุดคืออย่างที่3เขาจะใช้วิธีการพูดกับตัวเองนักวิจัยเนี่ยเขาเข้าไปค้นพบในหน่วยซีลว่าคนเราเนี่ยนะฮะจะพูดกับตัวเองเนี่ยวันละประมาณ300ถึงโทษนะฮะไม่ใช่วันละนะฮะนาทีละประมาณ300ถึง 1,000 คำนะครับของอุเป้คือเราพูดในหัวเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเนี่ยเราว่าสมมติเราไม่ได้พูดกับใครเนี่ยเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนาทีหนึ่งเราจะมาละเมื่อวานที่ไปทำอันนี้มันก็เกิดอันนี้แล้วอย่างนี้จะยังไงต่อเดี๋ยวต้องไปอันนี้แล้วล่ะแต่ก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆหรือแบบเฮ้ยเราคงไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยแล้วหัวหน้าเขาจะว่ายังไงแล้ว แฟนคงจะไม่ชอบเพราะว่าจะเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยฮะ
ค่ะ
300ถึง 1,000 คำต่อนาทีนะของนุเป้ทีนี้ที่เขาค้นพบคือกว่า 80% นะฮะ 80 นะฮะเปอร์เซ็นต์เนี่ยของการพูดกับตัวเองเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่ดึงให้จิตใจเนี่ยไปในทางลบนะครับ
อืม
คือทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ตัวเองรู้สึกแย่ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิดความสุขได้แน่นอน คือ มันมีที่มาอย่างเงี้ยที่มาก็คือว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยถูกสร้างมาให้คิดลบไว้ก่อนเพราะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินเดินอยู่ในป่าสมัยที่บรรพบุรุษของเราต้องล่าสัตว์แล้วก็วิ่งหนีสิงโตอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกิดเราสมมติคิดบวกตลอดนะฮะอุ้ยโลกสวยนะฮะโอ้ยไม่มีหรอกไม่มีปัญหาหรอกวันนี้ออกไปไม่เจอสิงโตหรอกนะฮะหลังพุ่มไม้นั้นไม่มีแรดอยู่แน่นอนปรากฏเดินไปโดนขวิดตายนะฮะหรือว่า <laughs> ออกไปจากถ้ำปุ๊บโอ้ยวันนี้โลกสวยไม่ต้องพกอาวุธไปเลยสิงโตไม่มีแน่นอนโดนกินนะฮะแต่ถ้าเกิดเราปลอดภัยไว้ก่อนถ้าเราคิดลบไว้ก่อนถ้าเราแบบเฮ้ยวันนี้ต้องอดตายแน่เลยเลยต้องออกไปหาอาหารต้องพกอาวุธติดตัวต้องมีเสือแน่เลยการคิดแบบนี้นะครับทำให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยรอดชีวิตมาได้จนสามารถที่จะแพร่พันธุ์มาจนเราณปัจจุบันนี้ปัญหาคือนะฮะปัจจุบันนี้ไม่มีเสือสิงห์กระทิงแรดในหลังสยามสแควร์นะฮะแล้วก็เราไม่ต้องออกไปล่าหมูป่านะฮะเราออกไปซื้อในเซเว่นหมูป่าผัดพริกได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ไอ้
ดิฉันคิดว่าไอ้เสือสิงห์กระทิงเนี่ยไม่มีแต่ไอ้อย่างหลังนะอาจจะมีอยู่
<laughs>
ค่ะ
ยังมีหมูป่าอยู่ใช่ไหมคุณเป้ และ อาจจะมีที่หนักกว่านั้นด้วยนะฮะก็คือเสือสิงห์กระทิงแรดที่มาในรูปแบบของมนุษย์ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะยังมีอยู่นะฮะอันนี้เนี่ย ก็เป็นอันที่เราต้องลองไปคิดดูให้ดีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันตรายมันไม่มีแต่ว่าความคิดลบของเรามันยังมีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะสามารถทำได้คือว่ารู้ตัวนะฮะเพื่อนผมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาแต่ก่อนเขาเคยเป็นคนคิดลบมากนะฮะเขาเป็นโบรกเกอร์นะฮะเขาเป็นโบรกเกอร์เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์นี่ต้องคิดลบไว้ก่อนนะฮะต้องมองในแง่ลบไว้ เขาเนี่ยสามารถที่จะเลิกคิดลบได้จนมีความสุขนะฮะในชีวิตเดี๋ยวผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเขาคิดลบจนกระทั่งเขาเป็นโรคนะฮะคือเป็นโรคเครียดด้วยเป็นโรคเกาต์ด้วยแล้วเขาเนี่ยอายุเท่าผมคือ20ต้นๆแต่ว่าหมอนะฮะซึ่งเป็นพ่อของเขาเองบอกว่าเขาจะตายภายใน5ปีครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
คืออาการหนักมากเขาเลยรีบเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีเลยโดยการที่ทุกครั้งที่เขาพบว่าความคิดตัวเองเริ่มวนกลับมาที่จุดเดิมเขาจะเปลี่ยนความคิดนั้นอะใหม่อย่างเช่นเขาคิดเอ้ยโอเค หุ้นที่ตัวเองเนี่ยกำลังลงไปหรือว่าดูแลอยู่เนี่ยมันจะต้องตกแน่เลยโอเคนี่รอบแรกไม่เป็นไรแล้วเขาคิดไปเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะหายตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอคิดไปประมาณ1 นาทีมันจะวนกลับมาครับคุณเป้เหมือนแผ่นเสียงตกร่องก็คือแบบเอ้ยแล้วหุ้นที่ซื้อไปเนี่ยมันจะต้องตกแน่เลยเจอคุณผู้ฟังสังเกตดีๆฮะเวลาความคิดเราเนี่ยเราไม่ค่อยคิดหนึ่งครั้งฮะมันจะคิดเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องที่เรากังวลเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่ามันวนกลับมาที่จุดเดิมเนี่ยขอให้เราเนี่ยบอกตัวเองเลยว่าเอ้ยพอละเรื่องนี้คิดมาแล้วแก้ไปแล้วเขียนลงไปเลยก็ได้ครับเขียนลงไปเลยโอเคแก้ไปแล้วปัญหาเนี่ยเราแก้ด้วยวิธีนี้เขียนลงไปแล้วพอความคิดของเรามันรู้แล้วว่าเฮ้ยโอเคมันมีแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
สิ่งที่ความคิดของเราจะรู้ก็คือว่าเอ้ยมันมีทางออกแล้วเลิกคิดเปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่นแล้วเพื่อนผมฝึกแบบเนี้ยฝึกเรื่อยๆครับจนณบัดนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและเป็นโบรกเกอร์ที่ประสบความสำเร็จมากๆ
อืมก็ดีเลยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องรู้ตัวว่าในหัวเราเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่คือไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ถูกมันบั่นทอนนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อประเด็นหน้านี่น่าสนใจเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกเนี่ยมีวิธีคิดที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งอาจจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะ ค่ะคุยกันต่อคุณภูคะหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นบุญเก่าหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีโชคช่วยมีดวงที่ดีแต่อย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือมันจะต้องอยู่ที่ความคิดและการกระทำด้วยที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนั้นๆขึ้นมา
ถูกต้องครับคุณเป้คืออยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนว่าความคิดเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของชีวิตแล้วก็ความสุขแล้วก็ความสำเร็จของเรานะฮะอยากจะให้ตัวอย่างง่ายๆว่าของมีทั้งของทุกศาสนานะฮะถ้าเกิดเป็นตัวอย่างของคริสต์เนี่ยทางคริสต์เนี่ยเขาจะบอกว่า above all else guard your heart นะฮะ for it is the wellspring of life ซึ่งหมายความว่าถ้าจะ บอกว่ามันมีอะไรที่เป็นคำสอนที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจง ปกปักรักษาหัวใจของเธอไว้ให้ดีเพราะว่ามันคือบ่อเกิดแห่งความสุขของชีวิตของเธอนะครับแต่ของพุทธเนี่ยก็ซาบซึ้งพอๆกันก็คือมโนบุพพังมโน บุพพังมโนธรรมามโนเศรษฐามโนมยาคือว่าใจเป็นอย่างไรใจคิดอย่างไรชีวิตก็เป็นอย่างนั้นนะฮะใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจนำธรรมทั้งหมดซึ่งใจก็คือเป็นแหล่งกำเนิดของความคิดนั่นเองคือคุณเวชจะสังเกตอย่างนะฮะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยนะฮะหรือว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะมีต้นกำเนิดมาจากความคิดก่อนนะครับตั้ง 99% นะฮะของสิ่งที่เราพูดมันไม่ได้ผุดขึ้นมาอยู่ดีแบบบึ้แล้วก็พูดออกมาเลยหรือว่าทำเลยมันจะต้องเริ่มจากความคิดน้อยๆก่อนนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราสามารถที่จะเปลี่ยนต้นกำเนิดซึ่งก็คือความคิดได้เนี่ยแน่นอนชีวิตเปลี่ยนแน่นอนผมอยากจะเล่าให้ฟังสั้นๆเรื่องหนึ่งนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่คนที่คิดบวกนะครับนี่ผมขอบอกเลยนะฮะคือคนที่เพราะการคิดบวกเนี่ยบางครั้งมันมีอันตรายคำว่าคิดบวกคือถ้าเกิดคิดบวกอย่างไม่มีปัญญาเนี่ยเราเหมือนนั่งมองรถไฟแล้วก็แบบเอ้ยไม่ตายหรอกเอ้ยเรารอดนะเนี่ยแล้วรถไฟมันก็วิ่งเข้ามาแล้วเราก็โอ๊ยสบายนะครับเปี้ยงนะฮะเราโดนชนนะครับแบน เพราะฉะนั้น <laughs> การคิดบวกเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอไปจริงๆแล้วโค้ชระดับโลกอย่างโทนี่โรบินส์เนี่ยเขาแนะนำว่าให้คิดอย่างมีพลังหรือว่าเปลี่ยนจาก positive thinking เนี่ยเป็น powerful thinking ถามว่ามันต่างกันยังไง Powerful thinking หรือคิดอย่างมีพลังเนี่ยครับมันคือการที่เรารู้ว่าความคิดไหนมีประโยชน์แล้วเราใช้เฉพาะความคิดนั้น ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ Instagram ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคิดค้นมาจากคนสองคนนะฮะหนึ่งในนั้นอ่ะชื่อว่าคุณอดัมนะครับคุณอดัมเนี่ยนะฮะคือคนที่ไปคุยกับคุณซิสตรอมคุณอดัมกับซิสตรอมเนี่ยเขาเป็นคนที่ก่อตั้ง Instagram ขึ้นมาตอนแรกที่เขาก่อตั้งเนี่ยหลายคนคงไม่ทราบว่า Instagram เนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ยมาใช้ชื่อไม่ใช่ใช้ชื่อ Instagram นะฮะเป็นอีกชื่อหนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้แล้วแต่ฟังก์ชันของมันเนี่ยคือให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเช็คอิน รีสอร์ทหรือว่า ภัตตาคารนะครับต่างๆได้แล้วก็สถานที่ต่างๆได้ทีนี้เนี่ยมันเป็นโอ้โหมันเป็นระบบที่พูดง่ายว่าเชยอะฮะมันไม่ค่อยได้เรื่องอะคนก็ไม่ค่อยใช้อะครับคือเขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยเพื่อนๆแล้วคนทุกคนเนี่ยก็บอกเขาว่าเฮ้ยเลิกเถอะคือคุณล้มเหลวแน่นอนอะคุณทำอย่างนี้ต่อไปทีนี้ถ้าคนสองคนนี้เนี่ยเขาคิดบวกนะฮะเขาโอ๊ยไม่เป็นปัญหาหรอกเราประสบความสำเร็จได้เราตั้งใจทำต่อไปเถอะรับรองครับไม่มีอินสตาแกรมทุกวันนี้หรอกแต่เพราะว่าเขาคิดอย่างมีพลังเขารู้ว่าเขาจะเลือกเฉพาะความคิดที่มีประโยชน์ต่อเขาก็คือว่าอ๋อโอเคอินสตาแกรมเนี่ยมันคงไอ้บริษัทเดิมนะฮะโทษทีไม่ใช่อินสตาแกรมนะฮะชื่ออะไรผมจำไม่ได้มันคงมีข้อเสียของมันคนเลยไม่ค่อยใช้นั้นเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำให้ไอ้แอปตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากที่สุดได้ยังไงเขาจึงเปลี่ยนชื่อของมันเป็น Instagram แล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนฟังก์ชันหมดเลยนะฮะเขาทำมานานมากนะครับแต่เขารื้อหมดเลยครับแล้วเขาเปลี่ยนเอาเป็นว่าชอบเห็นว่าคนชอบถ่ายรูปใช่ไหม เอาโปรแกรมที่มันสามารถทำให้คนเนี่ยดัดแปลงรูปแล้วแชร์รูปได้ทันทีแทนที่จะเอาไอ้โปรแกรมเช็คอินอะไรของเขาบ้าบอคอแตกพอเปลี่ยนเท่านั้นแหละครับคุณปูเป้ใช้เวลาไม่กี่ปีนะฮะเขารู้สึก18 เดือนใช้เวลา18 เดือนเขาสามารถที่จะขาย Instagram ให้ Facebook ได้เป็นจำนวน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
อืมก็คือต้องยอมรับตอนแรกปูเป้ก็มีมาคือไอ้ร้านมือถือก็บอกโหลดแอปนี้ไปเราก็นึกว่าอ๋อคือตอนนั้นไม่ได้ฮิตใช่ไหมเรื่องของการแชร์ภาพออนไลน์แล้วก็มันมีฟิลเตอร์คือใช้ Instagram ในการแต่งภาพนู่นนี่นั่นเงี้ยฮะแล้วมันก็สวยดีแล้วตอนหลังๆมาถึงได้อ๋อมันก็คือเป็นการแชร์ภาพเหมือนกับต่อยอดก็ได้อาจจะเป็นแชร์เรื่องราวชีวิตของเราแล้วมันก็เลยเป็นที่ฮิตแล้วก็มีดาราหลายคนใช้กันจนถึงปัจจุบัน
ถูกต้องครับคุณเป้คืออยากจะเสริมที่คุณเป้บอกนะฮะว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเรียกว่าไอ้วิมังสาของทางพุทธนะฮะก็คือว่าเราไตร่ตรองว่าความคิดไหนมีประโยชน์นะฮะโทษที คนที่เขาชื่อนี้เขาชื่อซิสตรอมกับเครเกอร์นะฮะไม่ใช่อดัมคุณซิสตรอมกับคุณเครเกอร์เขาไตร่ตรองนะฮะว่าสิ่งไหนความคิดไหนที่พอเราเข้ามาในหัวแล้วเนี่ยมีประโยชน์แล้วเขาถึงจะรดน้ำให้ความคิดนั้นคือผมอยากจะฝากไว้ฮะในช่วงนี้ฮะช่วงสุดท้ายเนี่ยนะฮะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ เวลาที่มีความคิดเกิดขึ้นไม่ว่าความคิดนั้นจะถูกใส่มาในหัวเราด้วยคนอื่นหรือด้วยตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ครับสมมุติคนมาด่าเราว่า ไอคุณล้มเหลวแน่นะครับคุณไม่มีทางสำเร็จหรอกเนี่ยมันเป็นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเอาเมล็ดพันธุ์มาใส่ในหัวเราหรือเราบอกกับตัวเองอะฮะว่าเอ้ยฉันไม่มีความสุขหรอกชีวิตเนี่ยเพราะฉันเกิดมาเพื่อจะทุกข์และฉันทำไม่ได้หรอกเนี่ยมันเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ฮะแต่คนที่จะรดน้ำให้เมล็ดพันธุ์นั้นโตมันคือตัวเราเองทุกครั้งที่เราเชื่อความคิดนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นความคิดจากคนอื่นหรือตัวเองมันคือการรดน้ำให้กับความคิดนั้นนะมันโตถ้าเกิดเรารดน้ำให้ความคิดไหนเมล็ดพันธุ์ไหนมากต้นนั้นมันก็ยิ่งโตมากแต่จำไว้เถอะฮะว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกรดน้ำให้กับต้นที่มีประโยชน์ต่อชีวิตเราเท่านั้นเพื่อจะได้ออกมาเป็นต้นที่มีร่มเงามีดอกผลไม่ใช่รดให้กับต้นที่เป็นความคิดลบถ้าลดให้มันมากๆมันก็ออกมาเป็นต้นเน่าๆแล้วมันก็ทำให้ชีวิตของเราล่มจมเราเลือกได้ครับคุณเว
นี่คุณผู้ฟังที่อาจจะยังมีปัญหาว่า คือสิ่งที่เราคิดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคอาจจะแบบเป็นนิสัยจนติดไปแล้วเพราะหัวมันชอบคิดในแง่อย่างนี้แล้วก็ทำอะไรออกมามันก็ไม่ค่อยจะ work เลยอยากจะมาปรึกษาหรืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะโทรมาได้เลย 022451843 นะคะหลังโฆษณาเราจะมาคุยกันค่ะ มาคุยกันต่อนะคะคุณภูก็มาสรุปถึงเรื่องของคิดอย่างไรให้ประสบความสำเร็จก็แล้วกันวันนี้คุณผู้ฟังอาจจะยุ่งๆกันอยู่นะคะถ้าจะสรุปเคาะมาเป็นข้อๆที่จะทำให้ความคิดของเราเนี่ยเป็นพลังแง่บวกแล้วก็ทำให้ชีวิตก้าวเดินไปอย่าง happy มีอะไรบ้างคะ
นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะคืออยากจะเล่าเพิ่มเติมนะฮะที่จริงแล้วเพราะว่ามีอยู่อันหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณผู้ฟังได้ทราบแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตมากซึ่งก็เป็นการสรุปไปในตัวด้วยนะฮะก็คือเป็นงานวิจัยนะฮะของอเมริกาที่ดังมากๆก็คือตอนแรกเนี่ยเขาเอาคนนะฮะเข้ามาวิจัยแล้วแบ่งเป็น2กลุ่มนะฮะเป็นผู้หญิง2กลุ่มผู้หญิงกลุ่มแรกเนี่ยฮะเขาก็ให้ทำโจทย์คณิตศาสตร์นะครับก็ให้ทำไปฮะไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้นนะครับแต่กลุ่มที่2เนี่ยเขาบอกเขาให้ข้อมูลก่อนว่าเนี่ย ปกติเนี่ยคนที่ผู้หญิงเนี่ยนะฮะจะไม่เก่งในการทำโจทย์คณิตศาสตร์แล้วก็จะไม่สามารถที่จะทำตรีโกณได้เก่งเท่ากับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่ผ่านมาที่มาเข้าร่วมวิจัยเนี่ยก็ได้คะแนนไม่ค่อยดีนะครับก็ present ให้ทราบถึงหลักการอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ทำไป ปรากฏว่า2กลุ่มนี้หลังจากที่เอาตัวแปรอื่นมานะครับมาหักลบกลบล้างหมดแล้วก็คือพูดง่ายว่าจริงๆแล้วเขาเก่งเท่ากันนะครับปรากฏว่ากลุ่มที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่เก่งเลขเท่าผู้ชายเนี่ยทำได้น้อยกว่าผู้ทำคะแนนได้น้อยกว่าอีกกลุ่มนึงเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วเขาก็เอางานวิจัยเนี่ยไปทำซ้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นกับกลุ่มคนผิวสีก็คือบอกคนผิวสีว่า เนี่ยแต่ก่อนนะฮะไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้โดนทำนี่โดนฟ้องนะฮะสมัยก่อนเขาทำแล้วเขาก็บอกคนผิวสีว่า คนผิวสีเนี่ยไม่มี IQ เท่ากับคนผิวขาวหรอกปรากฏว่ากลุ่มที่บอกว่า IQ จะไม่เท่าก็ทำเทส IQ ได้น้อยกว่าจริงๆแต่กลุ่มคนผิวสีที่ไม่ได้ถูกบอกอะไรก็คือเป็น IQ test เฉยๆเขาก็ได้คะแนนเท่ากับคนกลุ่มผิวขาว คือผมอยากจะบอกนี่ฮะว่าเวลาที่เราคิดอะไรเนี่ยความคิดนั้นนะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นความจริงได้ในทันทีเพราะว่าความคิดนั้นนะฮะมันเป็นจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อนะฮะอย่างเช่นมันจะมีอยู่อันนึงไม่แน่ใจคุณเป้เคยได้ยินคำว่า placebo ไหมฮะ
ได้ยินค่ะแต่มันจะเป็นวงร็อกจากอังกฤษนะ แล้วก็มันจะมีประเภทยาหลอกใช่ไหมยา placebo ก็คือกินเข้าไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นยาของ
ถูกต้องนี่คุณเป้รู้ทราบมากกว่าผมเองนะผมรู้แค่เรื่องยาหลอกแต่ผมไม่รู้เรื่องวงอังกฤษนะฮะคือเรื่องยาหลอกเนี่ยฮะเป็นเรื่องใหญ่มากคือหลายคนนะฮะอาจจะไม่ทราบว่าคนที่เป็นโรคนะฮะ
ค่ะ
depression หรือเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าเกิดเขาได้ยาจริงๆไปเนี่ยเขาก็หายถูกไหมฮะเขาก็ทำให้อาการดีขึ้นแต่ถ้าเกิดหมอเนี่ยให้ผงแป้งอัดเม็ดไปกับเขาเนี่ยนะฮะผงแป้งอัดเม็ดนะย้ำนะไม่มียาอะไรอยู่ในนั้นเลยนะฮะแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นยาที่จะรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
26% ของคนที่ได้รับยานี้ไปมีอาการซึมเศร้าที่ดีขึ้นจริงๆนะครับทั้งที่ได้ผงแป้งอัดเม็ดเพราะเขาคิดว่าเขาได้ยาไปนะครับแล้วงานวิจัยที่เกี่ยวกับยาหลอกเนี่ยนะฮะเอาไปใช้แล้วในยาเกือบทุกประเภทนะฮะแม้แต่ยาที่รักษาโรคหนักๆวัณโรคหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าการเจ็บเรื้อรังอะไรนะฮะทุก
ค่ะ ค่ะ
ยาทุกโรคเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นแน่นอนว่าไม่ได้ดีขึ้นเท่ากับยาจริงแต่แค่เพราะว่าคนที่เขาได้รับยาเนี่ยเขาคิดไงเห็นไหมฮะ
อืม
keyword กุญแจที่เราจะต้องจำไว้คือคำนี้เขาคิดว่าเขาเนี่ยจะดีขึ้นเขาก็เลยดีขึ้นถ้าเราคิดว่าเราโอ้แย่แน่ฉันตายแน่ฉันไม่สำเร็จฉันจะต้องป่วยไปจนตายโอ้แน่นอนฮะป่วยจนตายนั่นแหละเพราะนอกจากป่วยแล้วเนี่ยมันยังเครียดจากการป่วยนะฮะนอกจากจะทำนอกจากงานที่เราเจอมันจะยากแล้วเนี่ยเรายังเครียดจากการที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้หรือเราต้องไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนสิ่งแรกที่ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนความคิดอย่างมีพลังแล้วเราจะสามารถที่จะ
อืม ค่ะ
มีความเชื่อที่ถูกต้องได้นะฮะแล้วอยากจะบอกไปอีกอันหนึ่งว่าไอ้ยาหลอกเนี่ยนะฮะที่มหัศจรรย์มากคือถ้าไอ้ผงแป้งอัดเม็ดของเขาเนี่ยมาจากคุณหมอที่มีชื่อเสียงและเป็นผงแป้งที่มีสีแล้วก็เป็นผงแป้งนะฮะเป็นผงแป้งเป็นยาหลอกเนี่ยที่เม็ดใหญ่
ค่ะ คือมัน แท็บเล็ตดูดีเหมือนยาจริงๆว่างั้น
นะครับ ถูกต้องครับคุณเป้คือทุกอย่างดูดีหมดอะนะครับเม็ดใหญ่มาจากหมอที่ดีอะไรก็แล้วแต่คนที่เขาได้รับยาไปก็จะมีโอกาสที่จะหายและดีขึ้นมากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นยังอยากจะสรุปไว้ว่าความคิดของเราเนี่ยนะฮะถ้าตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือว่าถ้าเราพูดกับตัวเองด้วย สิ่งที่ดีนะครับด้วยสิ่งที่มีพลังและเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะ detect หรือว่า detect นี่เขาเรียกอะไรคุณเวผมลืม ตรวจสอบแล้วกัน
ตรวจจับเจอ
ตรวจจับนะ
อะไรสักอย่างค่ะ
ถูกต้องนะฮะถ้าเราสามารถที่จะตรวจจับเจอว่าเอ้ยเราเริ่มคิดแล้วมันเป็นความคิดที่ทำร้ายตัวเองแล้วนะมันเป็นความคิดที่ไม่มีประโยชน์นี่คือ keyword นะฮะไม่มีประโยชน์เราอย่าไปรดน้ำความคิดนั้นแล้วเลือกรดน้ำความคิดที่จะสร้างคุณค่าและประโยชน์ให้กับชีวิตของเราแล้ววันหนึ่งเราจะค้นพบว่าคุณภาพของชีวิตเนี่ยมันมาจากคุณภาพของความคิดของเราจริงๆนะ
อือหือ อย่าลืมนะคุณผู้ฟังอย่ามาดูถูกตัวเองคนเรานะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าอวยตัวเองจนลืมหูลืมตาด้วย
อืมถูกต้องครับ
แล้วแอบถามนอกเรื่องมีไหมที่แบบหมอสั่งเป็นยา placebo ก็คือเป็นแป้งอัดอะแต่มาแอบคิดเงินเต็ม
<laughs> อะไรนะแต่มาแอบอะไรนะคุณเป้
คิดเงินเต็มเต็มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมฮะ
<laughs> คือผมต้องบอกนะว่าผมไม่ทราบเนอะเพราะว่าผมเรียนจิตวิทยานะฮะผมไม่สามารถที่จะจ่ายยาได้นะ
อ่า แต่ถ้าโรงพยาบาลเนี่ยเวลาเขาให้มาเขาจะไม่ได้เป็นเหมือนกับ ร้านขายยาที่เขาจะเทออกมาจากขวดแล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยเป็นเม็ดใส่ซองถ้าโรงพยาบาลเขาจะเป็นแพ็กเกจให้เรามาตัดเอาพลาสติกออกอะไรเอง
ใช่ใช่ใช่คือ
อืม นะคุณฟัง
<laughs> เราอาจจะกินผงแป้งอัดเม็ดกันมาแล้วหลายครั้งซึ่งเราก็ไม่รู้นะฮะแต่สิ่งสำคัญสุดก็คือว่าไม่ว่ามันจะเป็นผงแป้งอัดเม็ดหรือไม่ถึงแม้เราจะไม่รู้แต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือถ้าเราเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะครับและเราสามารถที่จะเลือกความคิดได้เนี่ยอันนี้รู้แน่นอนครับดีแน่นอน
ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อค่ะ
คุยกันต่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ